แล้วพอมาดูเรื่องของนมที่มันสำคัญขนาดนี้เนี่ยแต่พอมาดูเปอร์เซ็นต์ของบ้านเราเนี่ยมัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองไม่แน่ใจว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตัวเลขแบบนี้มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะคะ
เราเคยต่ำที่สุดนะครับ ประเทศไทยเคยมีสัดส่วนแม่ที่ให้นมลูกต่ำที่สุดเนี่ยอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คือตรงนี้ครับ
อืม
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยอัตราของแม่ที่ให้นมลูกครบ หก เดือน ถือว่าต่ำมากนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์หลังจากปีนั้นมานะครับ
ค่ะ
ปี ห้าเก้า อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ซึ่งช่วงนั้นก็เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ขยับเพิ่มขึ้นมาในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คุณหมอเขา concern ในเรื่องของ การผ่าคลอดกับการคลอดธรรมชาติ รูปแบบในการคลอดเนี่ยครับมีปัจจัยในการส่งผลทำให้แม่คนหนึ่งมีความยากลำบากที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะว่าคุณแม่ที่ผ่าคลอดเนี่ยจะมีภาวะระบบทางร่างกายที่แปรปรวน แล้วก็จะเป็นผลทำให้ให้น้ำนมได้ยากกว่าคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติทีนี้มาดูตัวเลขตรงนี้ครับว่าร้อยละของทารกที่กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีต่ำลงเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยมีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เด็กคลอดออกมาปุ๊บได้กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เด็กที่สามารถจะกินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแม่คนนั้นต้องคลอดธรรมชาติครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผ่าคลอดก็จะต้องคุณแม่จะต้องยังไม่ฟื้นจากยาสลบก็ยังต้องเข้าอยู่ใน
อืม
หอพักของผู้ป่วยกว่าจะรู้สึกตัวกว่าจะหัดเดินใช้เวลา สองถึงสาม วันกว่าจะออกมาเพราะฉะนั้นอันนี้สะท้อนให้เห็นว่าอัตราของ การผ่าคลอดในปัจจุบันมีเพิ่มสูงขึ้นจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ครับอัตราของทารกที่ได้กินนมแม่ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังคลอดเนี่ยมีอยู่แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วถ้าไปดูอัตราของผู้หญิงที่คลอดลูกในปัจจุบันนี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ผ่าคลอดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าครึ่งครึ่งเลยนะครับคลอดธรรมชาติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าคลอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การผ่าคลอดเนี่ยครับทำให้คุณหมอกังวลแล้วพยายามที่จะปรับหลักเกณฑ์พยายามที่จะไปโน้มน้าวคุณหมอว่าเราเป็นไปได้ไหมที่จะดูเคสให้มีเคสที่ผ่าคลอดเนี่ยน้อยลงแล้วให้เคสที่คลอดด้วยธรรมชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะให้ทารกได้กินนมแม่ในชั่วโมงแรกเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะส่งผลไปให้เด็กเนี่ยได้กินนมแม่ในระยะยาวเพราะว่าชั่วโมงแรกหลังคลอดจำเป็นมากๆเลยครับลองไปฟังคุณหมอวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
อื ม
กรมอนามัยเองเนี่ยจะต้องมา strengthening ตรงนี้ว่าทุกโรงพยาบาลก็จะต้องนี้จะต้องเอาเข้าเป็นมาตรฐานในการทำคลอดในการดูแลผู้หญิงหลังคลอดให้เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองได้ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อเข้าเข้าไปอยู่บ้านก็จะต้องมีชุมชนที่เข้าใจ แล้วก็ช่วยชุมชนก็หมายถึงทั้งอบต.ทั้งปู่ย่าตายายทั้งพี่ป้าน้าอาที่อยู่ที่บ้าน มิสนมแม่อสมพวกนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือแม่ตรงนี้ได้
หลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ยให้ลูกเนี่ยได้ดูดนมแม่และแม่ก็ได้โอบกอดลูกภายในหนึ่งชั่วโมงแรกซึ่งปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีการผ่าตัดคลอดเนี่ยค่อนข้างเยอะเราก็จะมารณรงค์ครับทำยังไงให้อัตราการผ่าตัดคลอดในประเทศไทยซึ่งสูงถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงเพราะว่าการผ่าตัดคลอดเนี่ยทำให้หนึ่งชั่วโมงแรกทำให้โอกาสที่ลูกจะได้ดูดนมแม่เนี่ยน้อยลงนะครับเราจะรณรงค์ทำยังไงให้ คลอดแบบธรรมชาติคลอดทางช่องคลอดซึ่งปลอดภัยกว่าแล้วก็มีโอกาสตกเลือดได้น้อยกว่าให้แม่มีความเข้าใจตรงเรื่องนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณหมอพยายามจะรณรงค์ให้คุณแม่มือใหม่หรือว่าคุณแม่ที่กำลังจะใกล้คลอดเนี่ยให้คลอดด้วยธรรมชาติได้ไหมเมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกว่าปลอดภัยกว่าตกเลือดโอกาสตกเลือดน้อยกว่าแต่ในความเป็นจริงอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของคุณแม่ที่คลอดลูกเนี่ย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าคลอดแล้วส่วนใหญ่นะครับถ้าไปพูดถึงสัดส่วนของคุณแม่ที่ไปคลอดในโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่คุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนมักจะให้ผ่าคลอดครับเพราะว่าอาจจะคลอดสะดวกกว่าเรื่องผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาตินี่เป็นอีกประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งเลยนะครับที่ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะรณรงค์ยังไงให้คลอดแบบธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าไปถามคุณแม่ที่เคยคลอดธรรมชาติก็ต้องบอกว่า
อือฮึ <chuckles>
ท้าทายอยู่พอสมควร
อือฮึอือฮึยากใช่ไหม
ยากอยู่พอสมควร
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการผ่าคลอดก็อาจจะเป็นทางเลือกให้กับคุณแม่ยุคใหม่หลายคนแล้วตอนนี้แผลผ่าตัดมันนิดเดียวแต่ว่ามันส่งผลเสียต่อการที่คุณแม่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ครับเพราะว่าพอผ่าคลอดเนี่ยอัตราการสร้างหรือการไปกระตุ้นให้ร่างกายรับรู้ว่าตอนนี้ได้ได้คลอดลูกออกมาแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อา
ลูกเนี่ยมีแล้วนะเนี่ยมันมันตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นน้ำนมไปโดยธรรมชาติแต่พอผ่าคลอดเนี่ยกว่าที่จะมีน้ำนมออกมาเนี่ยก็ต้องปั๊มต้องบีบต้อง
อือฮึ
ต้องเคี่ยวเข็นกันนานพอสมควรกว่าจะน้ำนมกว่าจะกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อเมื่อวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกับเคสที่แม้ว่าจะพยายามคลอดด้วยตัวเองบางรายเนี่ยก็ไม่ได้มีน้ำนมมาตามนัดนะอย่างคุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเน้นย้ำเรื่องหนึ่งชั่วโมงแรกที่อาจจะต้องมีการสัมผัสกันระหว่างแม่กับลูกตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงคะคุณวชิรวิทย์
เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงแรกถ้าสมมุติว่าลูกเนี่ยได้เข้าเต้ากับแม่เลยทันทีเนี่ยครับอย่างน้อยเนี่ยในช่วงระยะแรกที่น้องยังดูดนมแล้วอาจจะยังไม่มีน้ำนมออกมาเนี่ยแต่เขาจะดูดไปเรื่อยๆครับ
อืม
พยาบาลจะให้ดูดอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะมีน้ำนมไหลออกมาแล้วโดยธรรมชาติมันมักจะเป็นแบบนั้นครับ
อา ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ต้องอาศัย องค์ความรู้หลาย ๆ อย่าง ตอนนี้มีความพยายามนะครับที่จะทำให้เกิด บรรจุแผนในการประเมินคุณภาพสถานพยาบาล
อืม
ในส่วนของห้องคลอด ให้ห้องคลอดนี้นอกจากที่จะทำคลอดอย่างปลอดภัยแล้วเนี่ยภารกิจของห้องคลอดจะต้องทำให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมออกมาในช่วงเวลาแรกคลอด
อืม
อันนี้คืออีกอีกเป้าหมายหนึ่งที่จะต้องบรรจุเข้าไปอยู่ในแผนยกระดับระบบบริการ
ค่ะ